ถ้าปันนี้หน่วยเราวิ่งรถเครื่องโดยสารกูโตกแล้วเอา โตกแล้วแล้วโลกแล้วเปลในเปลนี้ ทำไมโตกแล้วเพื่อวิ่งรถเครื่องโดยสารเนี่ยเจงกูไม่ใจแจงนะ คนที่วิ่งรถเครื่องโดยสารมึงต้องเห็นใจกันก็เก็บสิบบาทก็มึงอยากคิดว่าแพง นะ ก็เรียกเต่าเดยันก็พิจารณาราคาแล้ว ปลอพอมึงขึ้นไปกลวมไทยรถเครื่องโดยสารมึงต้องคิดกันว่าก็ต้องรับผิดชอบชีวิตมึงตั้งชีวิต ตุกมึงพลัดลงป่าป้าตกเสียเต่าดอย ย่างกรอบว่าอยู่เสกแล้วบอกคนโดยสารขึ้นนั้น มึงต้องเข้าใจกันหลังคนพอเปือนเก็บเจ็ดบาทเราเที่ยอยู่ห้าบาทเจ้าแป้งมันลงอีใต้อย่างแป้งให้ก็ตะกับขาระว่างชีวิตของฐาน ให้ก็ตะกับขาก็รับผิดชอบชีวิตฐาน พี่น้องกับ ปักก้องกับป้อมไม่เคยลอกลวงประชาชน พี่น้องกับ ปักความว่าไอ้เลยแล้วอ๋อกูนึกถึงเยาวลิตอ้าว อ๋อกูจะได้เป็นนายกเลยร้อยจะกว่าบ้า มึงเออ ผู้ใหญ่กูนายกท่านนายกครับ ตอนนี้ ภาคใต้ยางลงราคามากเลยท่านจะทำยังไงครับ เรื่องนี้ต้องดูกันไปก่อน เราจะต้องดูว่า ตลาดโลกจะมาเซ็นสัญญา ซื้อยางจากเราเมื่อไหร่ พระไม่จนติดร่างอะไรอย่างไรเมื่อ เรื่องนี้เราต้องดูกันไปก่อน ใจได้บ่ติ ภาคใต้ของขึ้นไม่เป็นไรภาคใต้ของขึ้นได้กินครับ อะไรครับอ้าวถ้าขึ้นกุ้งแสดงว่ากุ้งได้ผล เหาะถ้าได้ขึ้นแสดงว่าเหาะผลิตผลมี มะพร้าวก็ต้องขึ้น เหาะก็ต้องขึ้น แต่ภาคอีสานของลง หัวมันไม่ลงหัวแล้วแดกไหล วิ่งรถเครื่องโดยสารกับเราเรากูตกแล้ว กูตุกแม่กาปักปลัดลงหัวก็แหกเหยียบแปดเข็ม ตกเชี่ย เบิ้ลปัน ทำไมพี่หนุ่ยหัวก็แหกเหยียบแปดเข็มตกเชี่ยเบิ้ลปันเออ ซอยอ้อ หม้อจวดปอบโรคเบาหวานกันปลัดรถกู เอากับกูตักเป้ดิ ขยะวิ่งรถเครื่องโดยสาร แต่อย่างนั้นวันนี้เรานอนที่นี่ก่อนพี่หนุ่ยนอนบนล่านี่ครับ นอนบนล่าครับกูตอกแล้วเออแต่มันตอกแล้วตกจริง แล้วกูเตะเอวกดอยู่นี่ไม่ปลอนอนล่า ซอยวันก่อนกลางดึกตีสิบเอ็ดได้กลางดึกกลางคืนเออตอนวันตีจ้าเอ็ด ตอนวันสิ้นปีเออกูมองมานอนอยู่แก่ล่ากลางดน นายพี่นุ้ยและพี่เท่งจะต้องพูดราชาศัพท์ได้ มึงได้ไหมหน่วยราชาศัพท์กูได้ยัน กูเราเด้ ตามมาสงสัยตรงไหน ถามที่พี่หนุ่ยพี่เท่งยินดีจะบอกอะ ถ้าจมบทกว่าใจยืนว่าเพื่อส่งยืน ส่งยืนเออ ถ้ากว่าใจกินข้าวเสวยกระยาหาน กว่าใจนอนบรรทม กว่าใจนอนหลับ บรรทมหลับ กว่าใจนอนหลับบนเตียงบรรทมหลับ บนเตียง กว่าใจนอนหลับกลน ทรงประกรักกรัก ทรงกรน กว่าใจ เอ่อ เดิน ราชดำเนิน กว่าใจวิ่ง ลุ่มไปนี่ ไม่ใช่เวทีมวย อ๋อ ถ้ากว่าใจยิงปืนทรงประแจ้งปืนอ๋อ เออแล้วจึงจะจมหมดเจนป้มพระเกศา หัวพระเสียน ตาพระเดช ปากพระโอษฐ์ ควันพระตน ให้ของกูพระไม่ตน ไปไหนหมดแล้ว เมียขวางกับตุ้งพระติก เห็นควันหักตั้นไกวใจอยู่ในร่องของ ก็บอกว่าขวางกับตั้นไกวใจ ก็เลยพระโซ่ ออกพระอุรา พุ่งพระอุตร ดื้อพระนาพี พระราชแยม องค์ชาติ โอ้ จวมนะเขา องค์ชาติ อันนี้วันก่อนกูขึ้นมังคุด ซอยหมดแดงก็องค์ชาติแก่ตาย กูรูดลงกลับจงพระราชจำเล่นพอ กูแก่เครียดกันเลยเหล่า ให้ไรไปดู แปลกจริงป่าจ้าเราไอ้เจ๋งนะ คำพูดนี่แหลมแปลก ขนาด ตายอาโรกีกำป่าจ้าต่อย ชวันกด ที่วงกด ตึงอาชญากรรม จินประจนจีบ ถ้าคนรวยรวยเต่าแก่ก็ชินบุญ เต่าแก่แกหมดชินบุญแล้วแกทำบุญมาตะวัน ถ้าคนพี่พี่มันกูไม่เต่งครับหมดเวร จินเวร ตาย จีเบง ทั้งคนจีเบงไม่พอเต่งตึง จีเบงเออ ดับคุบ ทั้งคนว่าเล่นลง ไปแล้วถึงพอตามึงเล่นลงแล้ว ยังไปแปลง ขนาดเป้าเลยก็ใจ
ควนวะ ไอ้โบอยู่มันควนและบายใจเชิบเลยมึงบ้าแล้วพูน นี่เขาเลือกตั้งสอสอแต่ไม่เห็นมั้งอ๋อนี่เขาเลือกตั้งสอสอผ่านไปแล้วนี่ปัญหาไม่รวยไรไม่รู้เคยเป็นนายกเห็นไหมกูยึดอำนาจเองว่างบูไปแล้ววะนายพูนยึดอำนาจเออแล้วเปลี่ยนชื่อพรรคไหมเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่ครับชื่อพรรคอะไรอ่ะชื่อพรรคชาติหน้าพัฒนา ชื่ออะไรนะชาติหน้าพัฒนาโอ้จะชื่อชาติหน้าพัฒนาแล้วมีสโลแกนไหมมีเม็ดกับสโลแกนรถเอเราก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเลือกตั้งปีหน้าวันหน้าหรือปีนี้เขาเลือกตั้งไม่โปรดเลือกชาติหน้าพัฒนานายพูนพยูนเดช อะไรนะนายพูนพยูนเดชครับเลือกตั้งปีนี้พี่น้องเตรียมตัวเลยชาวนากาชาทุกๆคนผมจะทำรถเอออกปากผู้ใหญ่แปะออกปากผู้ใหญ่แปะครับออกปากผู้ใหญ่แปะดนตรีขึ้นมาเบาๆน้องผีเล่นอาสปอร์ต หาเสียงมา พี่น้องประชาชนชาวไทยพี่น้องประชาชนชาวไทยโปรดเลือกโปรดเลือกนายพูนพยูนเดชนายพูนพยูนเดชเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งชาติหน้าพัฒนาชาติหน้าพัฒนาไม่โปร่งใสไม่จริงใจชอบฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนแฉเชือนในสิ่งที่ถูกต้องไม่ทำตามทำนองครองธรรมชอบทำแต่ความระยำเป็นประจำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกคนเปรตเข้าสู่สภาเบอร์หนึ่งชาติหน้าพัฒนาชาติหน้าพัฒนาเราขอสัญญาถ้าเราเข้าไปแล้วท่านเลือกเราเข้าไปแล้วเด็กจะไร้การศึกษาคนชราจะรอความตายผมจะทำให้ประเทศไทยเหมือนเดิมประเทศไทยเหมือนเดิมพี่น้องจำไว้นะครับประเทศไทยเราจะเหมือนเดิมน้ำประปาไม่มาไฟฟ้าก็ไม่มีถนนหนทางเป็นลูกรังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมถ้าเลือกเราเข้าไปทำงานแล้วปิด เลือกเราเข้าไปทำงานแล้วเธคจะปิดตีสองโอ้โห นักร้องจะปิดตีสี่อาฮ่ากะรีจะปิดตีห้าชัยโย เหล้ายาดองกัญชงกัญชาเปิดแม่งทั้งวันทั้งคืนเฮ้ย กูเลือกมึงไอ้พูนอ๋อ น้อยผัดเรือกูชอบกะรีปิดตีห้าอ่ะ เจ้าเมืองไอ้รวยไรพรำแต่เรื่องไอ้โจเป้ เออกูเลือกมึงไอ้พูนกูมีความสุขเว้ยมึงนี่มีความสุขนะเออเก่ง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  หน้าตาดีนะมึงนะ รักกูไหมเออยัดแม่มกับกูเออเจ้าเมืองงั้นอ๋อลืมกูกะ นึกว่าเผื่อนอย่าลืมพี่น้องเออก้าวกูฮะกาหยัดแม่กันเว้ออ๋อ <laughs> เร็วเร่หมากสือผักกระเพรสเร็วอันถ้ากูเป็นนายกเอถ้าผมเป็นนายกมอปอเออกล้วยแดงไม่ต้องเกลียวเลยเหมือนกรุงเทพนี่กรุงเทพจะไม่มีปัญหาเรื่องรถติดเลยกล้วยแดงจะไม่มีปัญหาเลยกล้วยแดงติดลำบากผมไม่ทำแล้วอ๋อแล้วทำยังไงถึงรถไม่ติดตอดกล้วยแดงออกเลย แม่งก็มาง่ายก็พลูเดียวชนชนแนวชนแล้วเออนั่นทำปะเนี้ยอันเหมือนโดยเฉพาะมาจากอาชว่างข้าวมาในนี้เหยียดผมก็ทำน้นคุณตังเพ กูถ้ากลับไปสักช่องสามม้วนเหยียดแม่เป็นมะเร็งปอดตายได้ ทำไมโอ้คุณตั้งเปมอมพออันไปเลย
ของเจ้าพี่ โยมันปีเลยนะจมยง ไอ้ยา
ตกลงหนวดไม่หนวดอ่ะ คอยไปลำแกล้งเรา หนวดนะคะ
นวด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  เปิดเพลงจะจริงให้ฟังได้ไหม
ได้ค่ะ
เออไปเปิดเพลงจะจริง
การนอนกับเดี๋ยวจะหนวดได้
อย่างเนี้ยกูเออ
เปิดจะจริงจุดมัน บอดี้ซาเลม เก็บตรงไหนคะ จะได้หนวดได้ค่ะ นอนนะคะอย่าคิดได้มาคนเราเกิดมาแค่นี้และชีวิต ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะเออ
ไอ้เอ้ย ซาจริงอ้าวไอ้ แม่มเกาเล่า เออกาล่อ กูจำได้นี่กาล่อนี่ บาเม็ดเลยกูเลย น้องในอยากพี่มานะกระนี น้องคนดีแกตา หรือน้องอยากพี่มาตุลาใด ใช่ไอ้หมอ
แม่มึงได้กับเครื่องเลื่อยเลย คนปรีได้เลยติดเสียงแรงว่าต่อรถตกหลัก บ้าพ้นแล้วหรือเปลือหลัก
ไม่ได้ทำปลือควรกินตุ้นเที่ยงไม่ดี
ไปน้อย
ปนลงมาหน้าโจ ปนไปในโจอย่างแม่
แต่ใจไม่เลี้ยวก็ว่าวัดหน้าปลือ
กูเห็นไปหน้าปลือว่าทำใจเลี้ยวควรไปเห็นไปประชาธิปัตย์เขาเขียนว่าเดินหน้าต่อไปปลุ้งกูพ้นหน้าวี มันไปนั่งอยู่หนู ไอ้นี่พอไปถึงไม่ตีนั่งกับใครเลี้ยวลบมา พอเลี้ยวลบมาถึงในวัดโบยกเวทีตั้งเวทีได้ออกเช้าแล้วทำตายผู้ด้านนั้นไปเห็นไปเพื่อเตยคิดใหม่ทำไมเรือลาว กลึงคืนกับช่องผักนี้จะควรอยู่กับกู ฮ่าลำบาก ให้รวยตำปลือนี่เห็นดีมือตรงว่าเจียงดีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเจ้าป่าไปเครื่องดื่มมาแล้ว ก็ให้เจ้าป่าปีความสุขนะครับนาย และท่านได้ให้ของกินเครื่องดื่มจะรับมาด้วย อัน วันนี้น้องปากกาแก้วนี่เป็นลูกเลี้ยงของราชา ใจน้องในตา แม่น้องนั้นไปไหนได้แล้ว
ก็แม่ทำผิดกฎบนทินบานไง เอาราชาก็เลยเนรเทศเราจากดินแดนนี้เข้าใจไหม
หลวงพี่ได้เลยนะกูแหละ
น้องอยากปีมาตุลาได้ไหมจับ
ฉันอยากมาบอกให้พี่บองลากับพี่สมอทราบไง ที่วางแผนการเพื่อจะฆ่าองค์ราชินีเมืองนี้และราชธิดา จันทิมาพร ผู้มันตายจากโลกนี้ไปวันไหนฉันจะเป็นสีตะไคร้เด็ดพ่อ ฉันจะเป็นองค์ราชินีเข้าใจไหม
อ๋อนี่ใจน้องตั้ม
ใช่
โอ้เจ้าแหลนปนลงนั้น ดังนะเออร้อยใต้ หรือที่จอบไหมหรือที่เพลงงอดแนด เพราะกูฟังไม่ตก กว่าแรบกว่าแรบแรบแรบนั่งตัดแรบไปใส่ก๋วยจั๊บ อะไรก็มีกินหรอก ฟ้าแลบฟ้าหลัว นั่งรอให้ผัวมารับ คอยโบมาเลย อ๋อ อาจารย์ไม่จอบรุ่นหรือที่ไม่ใจอ้อแน่แต่ไอ้ร้อยอะออกแอก เมื่อตอนเช้าเราพาอาจารย์ไปโรงพยาบาลที่ชื่อปากนังโอ้คุณหมอก็ใจดีจังไปโรงพยาบาลปากนังจำวันหรือสีจะไปตอนควันเพราะว่าสีนั้นมันไม่ค่อยดีตอนแล้วตอนมาจองที่เพราะหมอบอกนี่นอนนอนกินควันฮอกแฮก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 แม่มือขอบคุณครับ
หนู Little Red หนูนุย Mister Little Red คนนอนมิสเตอร์อะไรไม่ใช่มิสเตอร์กับป้อมบังโคลนเตงกับ ไอ้หนุ่ยเอาสเตอร์แล้วกูเป็นบังโคลนวะ ใจรอดหลายใจ ชื่อเท่งเหรอครับ คนนี้ชื่อหนูนุ้ยชื่อเล่นครับ น้องชื่ออะไรน้องชื่อกำมราอ๋ออมรา ชื่อใครพี่ พี่ชื่ออะไรอำไรได้ถึงเร็ว อมพาต พี่ชื่ออมพาต ทำไมชื่อแบบนั้นนะต้องชื่อโรคอ๋อก็จริง ลืมไปตุยตุย ชื่อกำมาพลึกกำไปรับรุ่นเหมือน ไอ้ปาดก็ไอ้พลึกกวมปีกับน้องเหรอ ชื่อจริงหนูนุ้ยว่ากันนะอ๋อ อาชีพทำอะไรเหรอทำนาครับอ๋อทำนาครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ ดี ฝนไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาล เออครับน่าสงสารนะครับก็นาโคกด้วย อะไรนะนาโคก นาโคกยังไงมันอยู่สูง ชักน้ำไม่ขึ้น ปีหนึ่งบางทีจะได้ทำ โรโจ้สามปีต่อทำทีโรโจ้นะ บอกไม่ถูกอ่ะ อ๋อเหรอหรือบางทีน้ำท่วมใช่ มันน้ำท่วมข้าวไม่ได้ใจปุ๋ยแล้ว น้ำท่วมก็เรียกว่ามันข้าวปลาจอบดำ นี่ของปัด ต่อต่อต่อคุณเล่นเองต่อเดี๋ยวนะ ให้น้องมาจากไหนน้องมาจากเมืองหลวงใช่อ๋อเหรอจากเมืองหลวงก็ อ่า เมืองคืออะไรเทา เทา
กูร้อยแล้วก็ผวนของอาเจ้าเว้นเจ้ากูไม่ที่มาเจ้ากูเล่าไม่เว้นเลย
วันน่ะมั่งไอ้ตายอย่างไร
ยังได้แล้ว
นี่ตายห้องแล้วกู ยิงโต๊ะยิงกูก็แม่
อ๋อ ยัง มึงออกไปหมาคนเลยกูไม่ต้องพูดทุกวัน แต่มึงไม่ออกกูพูดจะแบบนี้แหละ
กูเอาได้ว่าออกอ่ะ มึงเคยได้ปุ๋ยมึงไหม มึงเคยดูแลแต่แต่กูกลัวได้บอก
แรงหมา กูก่อนได้แล้ว
ก่อนหรอกแล้วกูตีหน้าฟากอ่ะ
ดื้อนะมึงนะ
ไม่ดื้อเปลือตอนเล็กๆกูตาเกี้ยวอ่ะ
อ๋อยางต่อตา หยุดจะมั่งเนี่ยจัดนักเรียนไม่ตัดยางเพื่อกูกว่าป้าลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนกาเติมตีละตาได้มึงรู้ไหม
แล้วลูกมึงลูก ลูกกูมึงเคยสนใจมึงไหม ลูกปืนก็ไปโรงเรียนลูกกูแต่กลิ้งอยู่ใต้ก้นไก่ไก่ปั้นแหละ ลูกเพื่อนก็เรียนจบปริญญาตรีลูกกูอย่างนี้ก็เป็นลูกวื้ออย่างแหละ
ร้อยอย่างนั้นคง แรงหมา หยุดจะต้องอย่าจัดเล่นดูมันมาหยุดไหมกูพ่นรถ เดือนเต่าได้มึงรู้ไหมแต่กูต้องพ่น
พ่นเลยแหละดูเตี๋ยวกันแต่ดูลูกเคยมากูไปเสียเลยมั้ง มึงเคยมากูไปเตี๋ยวมั้งไหม ว่าป้ากูจะได้ไปสักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่เคยป้า โอ้ตังกูไปพ่นรถไม่กันเป็นป้ามันตุกกูแต่ละกันนิ่มเบ้แล้ว
แกพูดแล้วยางแรง จิบคุยจ้องแม่ที่จ้อง อ้าวไม่จิบคุย
กินเลยแต่กูมี
ไอ้ร้อย
ปลาร้า
ไป เดชาสักจิตในหาดใหญ่ให้ลูกหลานได้เมียตีหาดใหญ่สักคนให้ได้ลูกจีน ไม่ต้องตัดยางสักตีดูลูกหลานว่าพ่อนี่ไม่ต้องลำบาก นี่น้องกระจรซักไปได้แล้วเราไม่ติอยู่กับใครถ้าได้เมียจีนสักคนกว่าป้านุกก็เหลือได้เมียช่วยๆอยู่อันนี้กว่าป้ายางไม่ตัดกูโกนให้จัด ที่ตายโอ้งกูแล้วด้วยเปรตนู้นดุ จอยอะแก นี่คนยิ่งอาจใหญ่ก็โยปันนี่หมดแล้ววันนี้